ค่าใช้จ่าย ในการไปเรียน ต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกาแล้วก็อังกฤษนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่พ่อแม่หลายๆบ้าน ให้ความ สนใจใส่ใจแล้วก็กังวลนะครับ คราวนี้ครูตู่จะเล่าเป็นประวัติศาสตร์ทางการเงินเล็กๆนะครับ ก็คือ ปกตินะครับ ในประเทศอังกฤษนะครับถ้าเป็น private school ที่สามารถรับเด็ก boarding เข้าไปเรียนได้ครับ ค่า tuition fee หรือค่าเทอมนะครับ อยู่ประมาณหมื่นปลายๆ ถึง 20,000 นะครับแล้วก็ค่า boarding school แล้วก็ living cost เนี่ยครับ total แล้วอยู่ประมาณหมื่นปลายๆถึง 20,000 เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเด็กเราอยากไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนะครับ ต่อปีเนี่ยตกอยู่ประมาณ 30,000 กว่าๆถึง 40,000 อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่คุณพ่อคุณแม่ต้องรู้ไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ถ้าเด็กเราอยากไปเรียน Top School ในอเมริกานะครับติค่า tuition fee รวมค่า boarding ค่า living cost เนี่ยครับ จะอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าๆ US ดอลลาร์นะครับ ถึงประมาณ 70,000 US ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็คือค่าคอร์สในการไปเรียนใน boarding school top top ในอเมริกานะครับคราวนี้เมื่อปี 2550 ก็ย้อนไปประมาณ 13 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นนะครับ เงินพาวอยู่ประมาณ 70 บาทต่อพาว นะครับ คราวนี้เมื่อคูณ 40,000 เข้าไปนะครับ70 คูณ 40,000 เนาะ47 28 ก็ประมาณ2ล้าน8ต่อปีนะครับ ในอเมริกาก็เหมือนกันนะครับ เงิน ดอลลาร์ตอนนั้นอยู่ที่ 30 กว่าๆนะครับ ถึง 40 30 ปลายๆช่วงปี 50 นะครับ เมื่อคูณกับ 6-7 หมื่นเข้าไปครับมันก็ประมาณ2ล้าน7 2ล้าน8เหมือนกัน เมื่อปี 2550 นะครับ ไปเรียนอเมริกา high school กับไปเรียนอังกฤษ high school นะครับ ค่าใช้จ่ายของคุณพ่อกับคุณแม่ มันพอๆกันนะครับ คราวนี้มา ปีปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นปีปัจจุบันเนี่ยค่าใช้จ่ายในการไปเรียนในประเทศอังกฤษก็ยังอยู่ที่ประมาณ 30,000 ปลายๆถึง 40,000 พาวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเงินพาวมันร่วงครับเหลือแค่40 บาทต่อพาว เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายตอนนี้จะอยู่ประมาณ 1.5 ล้านถึง 1.6 ล้านต่อปีนะครับอันนี้รวมทุกอย่างหมดแล้ว ฝั่งอเมริกานะครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 60,000 ถึง 70,000 ดอลลาร์ต่อปี เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายโดยภาพรวมเนี่ยครับมันก็จะอยู่ประมาณเอา 32 คูณนะครับครูตู่ใช้เลขประมาณคูณ 60,000 ถึง 70,000 นะครับก็ประมาณ 2 ล้านกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ถ้าเราไปเรียนที่ประเทศอังกฤษประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้าน เรียนที่อเมริกา high school ประมาณ 2 ล้านต้นๆ จนถึง2ล้าน3 2ล้าน4อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายฝั่งอเมริกาก็จะแพงกว่าอังกฤษต่อปีอยู่ประมาณ 6-7 แสน นะครับ คราวนี้พอเข้า University อันเนี้ยอเมริกากับอังกฤษตรงกันข้ามกันแล้วครับ ฝั่งอังกฤษเมื่อเด็กเข้า University ค่าใช้จ่ายจะถูกลงเยอะ แต่ฝั่งอเมริกานะครับ เมื่อเด็กเข้า University ค่าใช้จ่ายจะแพงขึ้นเยอะ นะครับ โอเค University ของฝั่งอังกฤษนะครับ ค่า tuition fee เนี่ยขึ้นกับสาขาที่เด็กต้องการเข้าไปเรียน ถ้าเด็กต้องการเรียน Business เรียน Economic เรียน Finance เรียน Psychology อันเนี้ยค่าเทอมอยู่ประมาณ 17,000 พาวนะครับ แต่ถ้าเด็กต้องการเรียนทางด้าน Science ทางด้านวิทยาศาสตร์ ค่าเทอมก็ขึ้นเป็น 19,000 20,000 ถ้าเด็กต้องการเรียนหมอ ค่า tuition fee ขึ้นไป 27,000 อย่างเงี้ยครับ ค่า tuition fee ขึ้นกับสาขาที่เด็กต้องการเข้าไปเรียน คราวนี้ living cost นี่ยิ่งถูกใหญ่เลย ตอน 1 ปีเนี่ยยังไม่ถึงหมื่นพาวเลยครับ เพราะฉะนั้นเด็กเรียน ในประเทศอังกฤษในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ค่าใช้จ่ายโดยภาพรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ 30,000 พาวต่อปี เมื่อคูณ 40 เข้าไปก็ประมาณล้าน2ถึงล้าน3นะครับ แต่อเมริกานะครับ ค่า tuition fee จะเพิ่มขึ้น living cost เนี่ยประมาณเดิม เพราะฉะนั้นโดยรวมของอเมริกาถ้าไปเรียนในประเทศอเมริกาครับ ต่อปีอยู่ประมาณ 70,000 ถึง 80,000 ครับ คราวนี้ 70,000 ถึง 80,000 เนี่ยครับ เมื่อคูณ 32 เข้าไปก็ประมาณ 2 ล้านกว่าบาท นะครับ เพราะฉะนั้น ความต่างอีกตัวหนึ่งที่ ยิ่งใหญ่มาก ๆ ของปริญญาตรีประเทศอังกฤษก็คือ กับเทียบกับอเมริกานะครับ อังกฤษคือปริญญาตรี 3 ปีครับ ถ้าตรีจบโทคือ 4 ปี ถ้า 4 ปี ปีละล้าน2ถึงล้าน3นั่นคือการเรียนปริญญาตรีหรือปริญญาโทที่อังกฤษจนจบหลักสูตรเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่เกิน 5 ล้าน อันนี้คือตัวเลข fix โดยประมาณนะครับ แต่อเมริกานะครับปริญญาตรี 4 ปีครับ แล้วปริญญาโทอเมริกาอีก 2 ปีเป็น 6 ปี ปีละ 2 ล้านกว่าบาท นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจบโทที่อเมริกาค่าใช้จ่ายก็จะขึ้นไปประมาณ 12 ล้านถึง 15 ล้านอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของการเรียนมหาลัยในอเมริกา มันจึงแพงกว่าอังกฤษ ประมาณ 2-3 เท่าตัวเลยนะครับ 4 ปีจบโทใช้ 5 ล้าน 6 ปีจบโทใช้ 12-15 ล้าน อันนี้คือเทียบอังกฤษกับอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้นตัวเนื้องานของครูตู่หรือเนื้องานของ ทีมงานที่เราทำงานทุกวันนี้ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เด็ก 80-90% ที่มาทำ tuition หรือมา consult มาวางแผนกับเรา ส่วนใหญ่จึงตั้งเป้าไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษกันเกือบทั้งหมดนะครับ คราวนี้มันมี trick เล็กๆ อีกอันหนึ่งที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆ ทุกคนได้เข้าใจนะครับ ก็คือวันที่ครูตู่ไป meeting ที่ MIT ไป meeting ที่ Harvard นะครับ ทั้ง MIT แล้วก็ Harvard นะครับ prefer เด็กเก่งจากต่างมหาลัยเข้ามาทำปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอก 2 คือ scholar ของโทกับเอกเนี่ย มีมากกว่าจำนวนเด็กที่เข้ามาสมัคร เพราะฉะนั้นตอนที่คุยที่ Harvard เนี่ย Harvard ใช้คำพูดเลยว่า "I prefer bachelor from UK" MIT ก็พูดประโยคเดียวกัน "I prefer bachelor from UK" ดังนั้นแผนการจัดการเรียนการสอนหรือแผนการวางแผนการเรียนให้เด็กนะครับ โดยเงื่อนไขของค่าใช้จ่ายและก็เวลาในปัจจุบัน มันจึงออกมาเป็นว่าเด็กเราส่วนใหญ่ ตั้งเป้าไปทำปริญญาตรีปริญญาโทที่อังกฤษก่อน เพราะค่าใช้จ่ายมันถูก แล้วก็มหาลัยก็มีคุณภาพสูงมากๆ แล้วก็ชิง scholar ครับ ไปทำปริญญาเอกที่อเมริกา ทุกอย่างคือฟรีหมด ถ้าเข้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กสามารถทำตรีโทเอกในมหาลัยระดับ World Class ด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมด ไม่เกิน 6 ล้านนะครับ งั้น ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เงื่อนไขการรับเข้าเรียนปริญญาตรีของอังกฤษ เด็กต้องพิสูจให้เห็นให้ได้ว่าเขา born to be อะไรนะครับ เข้ามาคุยกันตั้งแต่เนิ่นๆ 12 ขวบ 11 ขวบ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆ เข้ามาคุยกับทีมงาน เพื่อวางแผนเพื่อเตรียมตัวได้แล้วครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ